อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชม วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับอ่า นี่ก็บ่อใหม่อีกแล้ว บ่ออันเก่านู้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วที่ผมถ่ายคลิปแรกนะครับ นี่ก็น่าจะอยู่ยาวๆนะครับแถวนี้ทีมงานนี้ อืมมีอีกประมาณ สองลูกนะครับกับลูกนี้ ทั้งหมดก็ประมาณสามลูก ไม่รู้ว่าตรงกลางนั้นจะทำหรือเปล่านะข้างหลังผม มันจะมีเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายนิดนึง อ่าไอ้ร่องนี้ไม่รู้แกจะทำยังไงนะครับ ถ้าแกทำก็อยู่ประมาณอ่าสี่ลูกห้าลูกได้นะ อ๋อนี่ ชาวบ้านเขามาตัดไม้ ยางที่แกปลูกนะครับ เพราะว่าเลยในเขตที่เขาจะขุดทำการ กว้างเหมือนกันลูกนี้นะครับ มีรอยต่อนี่ก็น่าจะโดนหมดเลย ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องสูบน้ำอีกนะครับ จะเจอทีเด็ดอะไรหรือเปล่าบ่อนี้ ลึกอยู่นะครับตรงกลางนะครับเห็นหญ้าไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ น่าจะมีตัวใหญ่ๆแน่เลย เดี๋ยวไว้แกสูบนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ชม บ่อที่สองยังไม่ได้ถ่ายเลยนะผม บ่อที่แกขุดที่สองนั้นก็เป็นทรายนะครับสักส่วนใหญ่ ร้อนนะครับเมื่อวานสองสามวันนั้นฝนตกนี่ก็แดดเริ่มออกแล้ว ไม่รู้เห็นพูดพูดว่าเมื่อก่อนน่าจะได้อาบดีนะตรงนี้ไม่รู้แกมาทำหรือว่าอาบดี รถไม่ทันหรือว่ายังไงนะหน้างานแกเยอะเหมือนกันนะอาบดีก็ ก็เลยให้ทีมงานนี้ทำไปเลย เมื่อก่อนก็แบ่งคนละครึ่งครับ อันนี้แกน่าจะเอาหมดแล้วนะครับอาบดีน่าจะให้หมดเลย ช่วงนี้ ถ้าวัดความยาวก็ประมาณ กิโลกว่าได้นะครับ ความยาวเลียบถนนนี้นะ จากที่บ่อลูกแรกทำ ไม่รู้มี ติดหรือเปล่านะปลาไหล น่าจะมีนะแรกๆ วันนี้ไม่รู้ได้หรือยังปลาน่าจะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปถามบูมยาวกันประเดี๋ยว ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไป ถ่ายในเขื่อนนะเพราะว่าแกเริ่ม วิ่งทรายออกแล้วนะครับในเขื่อนอืม เห็นรถดำหลายคันอยู่โอ้น่าจะสนุกเลย ไม่รู้จะเอาออกน่าจะเอาออกครับเสานี้ ถ้าอยู่ในแนวจริงๆก็ นี่ก็อีกเยอะเหมือนกันก็จะทำเหมือน สระแรกๆเลยนะครับก็จะเอาเสมอนั้นเลยนะทางระดับ ถนนเลย อ่าไม่รู้ได้ปลาหรือเปล่าโชเฟอร์ลงไป จับแล้วหรือเปล่านะอ่ะบูมยาว อืม อืมโหลดเลยเวลาอาร์มออก อืมบรรทุกไม้นะครับอืม อืม อืม เริ่มตัดแล้วนะครับในที่ของตัวเองนะครับไม้ดีๆก็ชาวบ้านก็เอาไป ช้าๆนี่ก็เดี๋ยวเขามาเคลียร์ก็เป็นเรื่องอีก เราอุตส่าห์บอกล่วงหน้าแล้ว โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนโชเฟอร์น่าจะหยุดแล้วนะครับ เที่ยงพอดี อืมโอ้น่าจะได้ตัวใหญ่ๆนะครับดู มีของดีแน่เลยครับผมว่าตะพาบน่าจะมีนะครับในนี้ โอเค